หน่วยงานในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้มีการร่วมกันตรวจสอบค้นสถานประกอบการขนส่งนะคะเพื่อป้องกันการลักลอบขนส่งวัตถุต้องสงสัยผ่านวัสดุภัณฑ์ค่ะ นายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายธันวาผุดผ่องผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้านำกำลังเจ้าหน้าที่ปกครองปปสภาคห้าทหารตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่กว่า ยี่สิบ นายลงพื้นที่เป้าหมายสถานประกอบการขนส่งเอกชนจำนวน สาม แห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตามแผนปฏิบัติการตรวจค้นสถานประกอบการขนส่งโลจิสติกส์บริษัทบริการขนส่งสินค้าและพัสดุไปรษณีย์ภัณฑ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะในพื้นที่เป้าหมาย สี่ อำเภอได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่แม่แตงพร้าวและอำเภอสันทราย
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้ข้อมูลนะครับว่าจากสถานการณ์แนวโน้มการแพร่ระบาดที่มีการลักลอบขนวัสดุต้องสงสัยผ่านวัสดุภัณฑ์ของบริษัทต่างๆเพิ่มมากขึ้นครับหน่วยงานด้านความมั่นคงในจังหวัดเชียงใหม่จึงร่วมมือกันออกปฏิบัติการในทุกบริษัทที่รับฝากพัสดุทั้งการส่งวัสดุภายในประเทศหรือต่างประเทศตามขั้นตอนแนวทางของสำนักงานปปส.ตรวจสอบวัสดุภัณฑ์ด้วยเครื่องตรวจเอ็กซเรย์ขอความร่วมมือให้พนักงานจดบันทึกรายการสิ่งของและข้อมูลของผู้ที่นำมาฝากรวมถึงระบุต้นทางและปลายทางให้ชัดเจนด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการแนะนำให้พนักงานสังเกตสิ่งของที่ฝากส่งด้วยสายตาค่ะเพื่อให้ทราบเบื้องต้นว่าสิ่งของนั้นคืออะไรซึ่งเป็นมาตรการป้องกันในระดับหนึ่งนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวิธีการป้องกันอื่นๆอีกมากมายที่จะนำมาใช้เพื่อไม่ให้เกิดการลักลอบขนส่งสิ่งของผิดกฎหมายซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยการควบคุมและก็ตรวจสอบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับต้องบอกว่าเรื่องของยาเสพติดไม่ได้อยู่แค่แนวชายแดนนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ